สวัสดีครับ สวัสดีใหม่อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง ไลฟ์สดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ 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 เป็นไงบ้างตอนนี้ ชัดอยู่นะผมว่า ชัดอยู่นะครับ เสียงชัดเจนไหมเอ่ย เสียงชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยนะครับ เสียงชัดเจนเนาะ เดี๋ยวเราลองเล่นดู ลองเล่นดูเนาะ ลองเล่นดูสัก สี่เกมนะครับวิดีโอไลฟ์สดนี้ทดสอบเป็นการทดสอบแล้วกันเนาะ ถือว่าเป็นการทดสอบแล้วกันไลฟ์สดชุดนี้นะครับ สักสองคู่สามคู่ ใครที่ชมอยู่หรือว่าใครชมย้อนหลัง คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับในวิดีโอชุดนี้ว่า เสียงภาพชัดเจนไหลลื่นไหมนะครับเสียงภาพชัดเจน เสียงคนบรรยาย ได้ยินชัดไหม นะครับ ถ้าชัดกดหนึ่งนะครับ ถ้าภาพไหลลื่นก็กดหนึ่งเนาะ เอางี้ดีกว่าถ้า ถ้าเสียงชัดเจนกดหนึ่งและภาพไหลลื่นให้กดสองนะครับ ให้กดสองแต่ถ้า เสียงไม่ชัดกดลบหนึ่ง ภาพไม่ชัดกดลบสองนะครับโอเคอย่างนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจ สำหรับใครที่ดูวิดีโอชุดนี้ย้อนหลังเนาะ ฝากพิมพ์ตรงนี้ให้หน่อยนะครับหรือจะพิมพ์เป็นคำพูดเลยก็ได้ ไม่ว่ากัน โอเคเอ้ยนี่เต็มปรับเต็มหน้าจอได้แล้วครับงานนี้ ปรับเต็มหน้าจอได้แล้วโอ้โหแจ่มเลยงานนี้ แจ่มเลยครับ ปรับเต็มหน้าจอได้นะครับปรับเต็มหน้าจอได้แล้วผมไปปรับใหม่เมื่อกี้นี่ สามารถปรับเต็มหน้าจอได้แล้ว โอเคนะครับสามารถปรับได้ โอเค สามารถปรับเต็มหน้าจอได้แล้วนะครับ สวยงามอยู่นะ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับโปรแกรมนี้ ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ สามนาทีนะครับ สามารถปรับให้เต็มหน้าจอได้แล้วด้วย <laughs> เมื่อกี้ผมตั้งค่าครั้งแรกมันปรับไม่ได้นะครับ ตั้งค่าครั้งแรกมันปรับไม่ได้ หนึ่งท่านที่ดูอยู่ฝากคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับว่า ปรับมุมหน้าจอได้แล้วนะ มันสามารถปรับมุมหน้าจอเป็นจอใหญ่ได้นะครับ ปรับมุมขวามือล่างนะครับ ที่เป็นจอสี่เหลี่ยมเล็กๆสามารถปรับหน้าจอได้ ให้เป็นเต็มจอได้ผมไปปรับใหม่นะครับเมื่อกี้นี่ ผมเข้าไปเซตค่าใหม่ อันนี้คือการไลฟ์สด เก็บคะแนนเลยนะครับ ไลฟ์สดเก็บคะแนนเลยโอเค แทรกกินดอกนี้เข้ามา ต่อขึ้นไปครับผม เอาละครับ <coughs> เสียงชัดเจนไหมเอ่ยเสียงชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อยนะครับ ถ้าไม่ชัดกดลบหนึ่ง ภาพชัดกดสองถ้าไม่ชัดกดลบสองนะครับ โอเคก็ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับใครที่มาดู ย้อนหลังหรือว่ามาดูดูดูณขณะนี้อยู่ มีคนดูอยู่หนึ่งท่านนะครับแต่ยังไม่ทักทายเข้ามา <laughs> ยังไม่ทักอะไรเลย มีท่านผู้ชมอยู่หนึ่งท่านดูคนที่ไลฟ์สดเขารู้นะครับว่ามีคนดูอยู่ นะครับถ้าท่านนั้น สามารถช่วยเหลือผมได้ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งว่าเสียงชัดไหมกดหนึ่ง ถ้าไม่ชัดลบหนึ่ง ภาพชัดกดสองถ้าไม่ชัดลบสองนะครับ <coughs> มานี่ครับ จับกินครับผม โอเคครับจับขึ้นมา อืม จับมาตรงนี้ ขึ้นไปนี่ครับ ผมก็พะวงอยู่แต่หน้าจอ สองท่านแล้วนะครับมีท่านผู้ชมมาสองท่านแล้ว ใครที่ดูอยู่ คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ หากภาพชัด กดหนึ่ง หากไม่ชัดลบหนึ่ง เออไม่ใช่เสียงดิถ้าเสียงชัดกดหนึ่งถ้าไม่เสียงไม่ชัดลบหนึ่ง ถ้าภาพชัดกดสองถ้าภาพไม่ชัดกดลบสองนะครับ เสียงชัดเจนดีไหมครับ ถ้าชัดเจนกดหนึ่งให้หน่อย ภาพชัดไหมถ้าชัดกดสองให้หน่อยนะครับ พิมพ์หมายเลขสองลงมาหรือพิมพ์หมายเลขหนึ่งลงมาถ้าทุกอย่างชัดหมดนะครับ โอเค เราไลฟ์สดเล่นเก็บคะแนนนะครับผม ขออนุญาตทดสอบใช้โปรแกรมนี้ไลฟ์สดในครั้งต่อไปนะครับ ขออนุญาตไลฟ์สดในครั้งต่อไป พอดีโปรแกรมเดิม ไลฟ์สดไม่ได้นะครับไลฟ์สดไม่ได้ โอเคโอ้ไม่มีใครพิมพ์ช่วยเหลือเลย <laughs> หรือว่าไม่ได้ยินเสียงวะ <laughs> หรือว่าเขาไม่ได้ยินเสียง ก็ไม่ใช่สิเนาะอันนี้มันเปิดเสียงอยู่นี่มันต้องได้ยินดิ แต่ว่าไม่มีใครพิมพ์อะไรก็เลยไม่รู้เลยครับว่าตัวนี้ ชัดหรือไม่ชัดนะครับ สองท่านที่ดูอยู่ก็ไม่ได้พิมพ์อะไรให้เลย <laughs> ช่วยเหลือหน่อยครับ ท่านผู้ชมสองท่านที่ดูอยู่ โอเค ว่าได้ยินเสียงไหม คือทางแอดมินอยากทราบปัญหาครับตอนนี้ อยากทราบว่าได้ยินท่านได้ยินเสียงไหมเอ่ย สามท่านที่ดูอยู่นะครับ เสียงชัดไหม ถ้าชัดกดหนึ่งครับ ช่วยเหลือแอดมินนิดนึงนะครับแค่กดหนึ่งเฉยๆครับ ว่าได้ยินเสียงผมบรรยายไหม ถ้าท่านไม่กดแสดงว่ามันมันไม่มันไม่ได้ยินนะครับ เดี๋ยวผมเล่นเกมนี้จบก่อนจะได้พิมพ์ จะได้ ไม่ต้องไลฟ์สดต่อไปนะครับจะได้หยุดไลฟ์สดถ้าไม่ได้ยินเสียง ได้ยินชัดครับโอ้ย ปรับปรับจอคุณ คุณจักรีศิลป์ปรับจอเป็นแนวนอนได้นะไปมุมมุมขวาล่างของกระดานหมากฮอส อ่าปรับเป็นแนวนอนได้นะครับปรับเป็นแนวนอนได้ คุณจักรีภาพชัดไหลลื่นไหมเอ่ย ภาพชัดไหลลื่นไหม ภาพ smooth ดีเนาะ ผมว่าชัดดีเหมือนกันนะ พอดีผมโปรแกรมเก่าที่อยู่ในที่เคยไลฟ์ทุกครั้งน่ะ มัน error ครับมันใช้งานไม่ได้เลย มันขึ้นว่าเชื่อมต่อไม่ได้เป็น error มันขึ้นว่า error เลยครับ ก็เลยต้องไปไล่หาดาวน์โหลดใหม่ ก็เลยไปได้โปรแกรมตัวนี้มานะครับ ผมก็ว่าโอเคอยู่นะ โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเลย ดีครับอ่าภาพดีภาพดีเนาะ โอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะได้ใช้ตัวนี้ไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวทดสอบสักอีกคู่หนึ่งก่อนอีกคู่หนึ่ง ว่ามันจะกระตุกไหมเนาะจะกระตุกไหมนะครับอีกคู่หนึ่ง เล่นให้ดูฟรีๆไปครับ เล่นให้ดูฟรีๆไปนะครับเกมนี้ ภาพชัดสรุปคือคุณจักรีศิลป์บอกว่าภาพชัดเสียงชัดแล้วก็ปรับเป็นแนวนอนได้ด้วยโอ้แจ่มเลยนะ <laughs> แจ่มเลยแจ่มเลย แต่ว่าตอนนี้อีบาร์คำว่าไลฟ์เนี่ยมันดึงลงมาไม่ได้นะครับเนี่ย บาร์คำว่าไลฟ์สดเนี่ยผมอยากจะดึงออกจังเลยที่มันเป็นสีแดงๆที่มันไปบัง ไปบังหน้าคู่แข่งเนี่ย เดี๋ยวนะมันสามารถตั้งอะไรได้ไหม มันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เนาะเดี๋ยวต้องเข้าไปตั้งค่าอะไรหลายๆอย่าง เพิ่งเอามาเล่นวันแรกนะครับเพิ่งโหลดมาเสร็จก็ลองเลยเนี่ยยังไม่ เคยใช้งานมาก่อนหน้านี้ด้วยโปรแกรมนี้นะครับ ก็เลยอาจจะ เออเออนิดนึงแอดมินนะครับสำหรับเกมนี้สำหรับโปรแกรมนี้ โอเค อาจจะเออเออนิดนึง เดี๋ยวเล่นคู่นี้จบก็ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดนะครับเนื่องจาก แค่แค่ทดสอบพูดง่ายๆว่าแค่ทดสอบนะครับมันดึกแล้วด้วย เดี๋ยวไม่ได้นอนกันวันนี้ <laughs> สรุปดีอยู่เนาะพี่จักรีศิลป์เนาะดีสรุปดีอยู่เนาะ ยังไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะยังไม่มีอะไรกระตุกใช่ไหมครับ ยังไม่มีอะไรกระตุกเนาะ ภาพชัดเสียงชัดนี่ก็โอเคแล้วครับ ขึ้นไปครับ มาครับต่อขึ้นไป ภาพชัดเสียงชัด มีคนดูอยู่สี่ท่านนะครับมีท่านผู้ชมดูอยู่สี่ท่านด้วย ก็คำถามว่าดีเลย์ไหมก็ดีเลย์เหมือนเดิมนะครับยังไงก็ต้องดีเลย์อยู่แล้วมันไม่ หน้าจอที่ท่านผู้ชมชมอยู่ ผมอาจจะเดินไปแล้วหลายก้าวแล้วนะครับท่านเพิ่งเห็นอะไรประมาณนี้ ดีมากครับโอ้คุณจักรีศิลป์บอกดีมาก เนียนเลยใช่ไหมจอจอมันเนียนเลยเนาะกระดานหมากฮอสนี่เนียนเลยใช่ไหม เอออาจจะดีกว่าตัวตัวเก่าก็ได้ <laughs> อาจจะดีกว่าตัวเก่าซะด้วยใช่ไหมพี่จักรี อาจจะดีกว่าตัวเก่าซะด้วยนะครับ ผมก็ไปหามามั่วๆมาเลยนะชัดเจนครับอ๋อคุณพิษณุ คุณพิษณุบอกชัดเจนมาก ปรับปรับจอเป็นแนวนอนได้นะไปตรงมุมขวามือล่างกระดานนะครับ สามารถปรับตรงสี่เหลี่ยมเล็กๆนั่นนะที่มันเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะ โอเคทุกอย่างแล้วครับอาจารย์โอเควิทยาใช่ครับ คุณวิทยาก็บอกว่าโอเคทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกัน นะครับแล้วเดี๋ยวจบกระดานนี้ขออนุญาตยุติก่อนเนาะ <laughs> จวดเลยเหมือนกันวะวิทยาบอก ขออนุญาตยุติก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มา เดี๋ยวไปกลับไปพักผ่อนกันก่อนเราเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับ อาจจะเป็นช่วงกลางวันนะ <laughs> อาจจะเป็นช่วงกลางวันก็ได้ หรือหัวละค่ำก็ได้นะครับแล้วแต่ เดี๋ยวจะได้เจอกันเดี๋ยวใช้ตัวนี้แหละผมว่าก็โอเคนะผมว่า มันก็โอเคเสียอย่างเดียวไอ้ไอ้บาร์ที่มันไปบังหน้าเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยบาร์บาร์ตัวเนี้ยที่มันบังหน้าคำว่าไลท์มันบังหน้า มันดันไปบังโปรไฟล์คู่แข่งอยู่ หรือว่ามันก็ดีแล้วที่มันไปบัง <laughs> เนาะก็ดีมองอีกแง่นึงก็คือดีแล้วแหละที่มันไปบังคู่แข่ง เพื่อที่เป็นการอำพรางใบหน้าไปซะ ไลฟ์สดจาก จากไหนครับจากไหนครับ ไลฟ์สดจากชุมแพครับจากชุมแพครับ ไปครับไปครับ อ๋อไลฟ์สดจากไหนจากโทรศัพท์จากโทรศัพท์ <laughs> จากโทรศัพท์ครับผม คุณวิทยาบอกกดหนึ่งกดหนึ่งเลย ภาพชัดกดสอง เสียงชัดเจนกดหนึ่งนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดก็กดลบสองถ้าเสียงไม่ชัดก็กดลบหนึ่ง เท่าที่เล่นมายังไม่กระตุกเนาะคุณวิทยายังไม่กระตุกเนาะ ยังไม่มีจังหวะไหนกระตุกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นการทดสอบจริงก็คือเล่นยาวๆสักชั่วโมงหนึ่งดูซิว่า จอมันจะดับจอมันจะพับไหมนะครับ โอเคคุณพิษณุก็บอกว่ากดหนึ่งเลยเสียงชัด เสียงชัดมากนะครับกดหนึ่งกดหนึ่ง เออโปรแกรมนี้ก็อาจจะเป็นโปรแกรมที่ดีก็ได้นะพูดถึงว่า ขึ้นมาครับ ไปนี่ไปนี่ อ้าวนะครับ อ่ะโอเคนะครับวันนี้ ประมาณนี้ก่อนเนาะดึกแล้วนะครับเที่ยงคืนครึ่งแล้ว เดี๋ยววันนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้มา จวดกันอีกทีหนึ่งคุณวิทยาคุณพิษณุ คุณจักรีศิลป์ขอบคุณมากๆครับสำหรับ คำคอมเมนต์ช่วยเหลือแอดมิน <laughs> ในค่ำคืนนี้เดี๋ยว พรุ่งนี้เจอกันครับผมขอบคุณมากๆครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ ทุกๆท่าน